จะบุรีค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
เรื่องสุขภาพ หนักคอ
สุขภาพไม่ดี
ค่ะ แล้วก็เจ็บเข่าเจ็บขา
การเงินติดขัด
เจ็บเข่าเจ็บขา แล้วก็เจ็บตรงท้องมันเหมือนมีก้อน
เจ็บในท้องทั้งหมด
ค่ะตรงเนี้ยมันเหมือนมีก้อนลมอะไรไม่ทราบ แล้วก็ตรงนี้เจ็บ เจ็บ3 จุดทางขวา
เจ็บท้องเจ็บในตัว
ค่ะ
ครอบครัวมีปัญหา
ค่ะ
การงานการเงินติดขัด มีเด็กทำแท้ง1 คนกุมาร2 คน2 ดวงใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ส่งผลมากมายเลยครบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละหนอ
อ้าว พร้อมให้ไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมให้ไปเกิดเลย
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละ
15 วัน
กุมารอีกสองใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
20 วันเลยนั่นแหละหนอ
35 วัน พร้อมทุกอย่างเรียบร้อย
พร้อมค่ะ
ชื่ออะไรกินอะไร
เด็กชายหรือหญิงกันเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรลูก
ชื่อปัญญาครับ
ปัญญา
ครับ
แล้วอีกสอง
กุมารนะครับหลวงตา
ใช่
กุมารชื่อเอกกับชื่อโทครับ
เอกกับโท
ครับ
กินอะไร
กินครับ
ว่าไป
กินสปาเกตตี้
อ้าว
กินเบอร์เกอร์ กิน
แล้วอะไรอีก
อะไรอีกล่ะที่มันหรูๆหน่อยอ่ะ กินสปาเกตตี้นะหลวงตานะ กินพิซซ่าก็ได้ครับกินเบอร์เกอร์ก็ได้ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้
พิซซ่าเหรอ พิซซ่าเหรอ
ครับ
พิซซ่าหมูปิ้ง4 อย่างพอแล้วจบ น้ำหนมเซเว่น
พิซซ่าหมูปิ้ง
อะไรลูก
พิซซ่าหมูปิ้ง
พิซซ่ามันไม่เข้ากัน
เข้ากันกินได้
จัดได้เปล่า
ข้าวเหนียวกับพิซซ่า
ได้ค่ะ
จัดได
ก็ได้หมูปิ้งก็ได้
้
เราต้องท่องก่อนเดี๋ยวมันไม่ครบ เราเอาให้ครบก่อนนะหลวงตานะ
พอเปล่าล่ะตกลง
พอครับ
ตามนี้น้ำหนมเสื้อผ้า
เจ้าค่ะเอาชุดนักฟุตบอล
3 ชุดเลย
ครับ ฟุตบอล3 ลูกครับ
โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
อะไร
ไปกบ3 ตัวปลาไหล3 โลพอแล้วครับหลวงตา
อ้าวไหล3กบ3สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน3 ชุดครับ
ได้เปล่า
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ บ๊ายบายไปได้เขาบวชให้เลย
ครับ
บ๊ายบายไปนักฟุตบอลไป
ครับหลวงตา ลาก่อนนะครับ
ไป
ไปแล้วครับ
จ้าโชคดี รายต่อ